สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้พ่อเพิ่งซื้อมาให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย ซื้อจากบานาน่านะครับ
ซื้อแบบไหนครับ ไปซื้อที่ห้างหรือ
สั่งมาครับ
จ่ายเงิน ที่ไหนครับปลายทางหรือ
ปลายทางครับ
วางมีด วางมีด
ครับ นี่
นี่นี่นี่ วางมีด
อุ้ย อุ้ย มันต้องแกะฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวหมุนก่อน หมุนหมุน
ระวังนะเกิดอะไร
แน่แน่
เอาผู้ช่วยบอก
โอ้ย ไม่กัน
ช่วย เอาเอาเอากล่องไปเลยเอาน้ำตาล
มันจะอลังการอะไรขนาดนี้
เอาต่อเดี๋ยวจะเก็บ อ่ะต่อ
มันกลับหัว
ไม่เป็นไร มองไม่เห็นนะ
แกะเลยนะ แต่ตรงนี้ มันติดอยู่ เราต้องเอาอันนี้ออก
กระดาษจอ ซีเนี่ย
เฮ้ย
ไม่แกะได้ นี่เลย
ดูดิชั้นอะ คิดเอา
เรียงโฟมออกทีละชิ้นเรียงโฟมออกทีละชิ้นเรียงบนออกก่อน
คีย์บอร์ด
ที่บอร์ด โชว์หน่อยโชว์รูปแบบกับ เนี้ย
น่าจะเป็นเมาส์ไร้สายนะถ้าคู่กัน
โอเควาง
ว้าว
นอนคว่ำแบบ
นี่
ดึงท่อนบนออกมา
เอาเอา อะไร
ไม่จับไหม ดึงท่อนบนออกมา
โอ้ยเสียว
ดึงออกดึงออก ดึงออกตรงๆดึงออกตรงๆนี่มันติดอยู่ดึงออกตรงๆดึงออกให้มันตรงๆ ดึงให้มันตรงๆ
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปฝั่งนู้น
นั่น
ไปฝั่งนู้นมันมีตัวล็อกอยู่ข้างล่าง
ดึงดึงตรงๆ
ไม่มันมีตัวล็อกอยู่ข้างล่าง ดึงไปฝั่งนู้นลูก เนี่ยอ่าเนี่ยติดตัวนี้
นี่
ดึงไปนั่นแหละครับ
เอาออกอ่าฮะ เดี๋ยวเก็บโฟมก่อนงานไม่เนียน เอาถอดชิ้นนี้ จัดใหม่ เอาถอดโฟม ติดเลยวะ ติดแน่นป่ะ
มันติดติดแต่นั่นน้องโจค่อยๆดู
ดึงแรกเออ ออกมา
ไม่มีเมาส์เหรอ
ล้างก่อนอ้าวโชว์
จะเหยียบฐานทำไมล่ะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนิ้วก็ไม่ใหญ่เนาะ
โชว์ก่อน บางลงเยอะเลย บางกว่าสองพันเก้าเยอะเลย น่าใช้ว่ะ อย่างบางอ่ะ
จะจะจำหน้าจอสิลูก
ว้าว
ไม่ใหญ่ได้ไง
บางเลยว่ะสวยเลย
บางมากนะ
อุ้ยตัวสองพันเก้าที่ สองพันสิบที่ผมใช้หนาอย่างนี้เลยพี่โคตรจะหนักเลย
เออ อืม บาง
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งแกะสิลูก
อ่ะเดี๋ยวนะ
ไปวางก่อนแล้วค่อยเก็บ
เอากล่องออก
กล้อง ไม่วางข้างบนเลย
วางข้างบนเลยไหม
วางข้างบนเลย
ให้โจโชว์ก่อน สรรพคุณหน่อยมันเป็นยังไงมันต่างจากคอมพิวเตอร์ที่เคยเห็นมายังไงเอารีวิวหน่อย
อืม
เอาไปอยู่ใกล้ๆดิ
ทรงมันก็ไม่ต่างกันนะแต่นี้มันดูเล็กๆกว่ามันบางอะ
อืม
อันเก่ามันใหญ่ด้านหลังมันบานออกไปเลย
อันเก่าที่เอาไปนะ
เนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะไปอย่างนี้เลยมันใหญ่
ตัวอันเก่าใช่ไหมใหญ่
ใช่
บอกอันนี้บางมาก บาง
ซื้อคีย์บอร์ด gaming มาใช้เหรอ สั่งมาได้ไหม
จะยกขึ้นยังเดี๋ยว
ยก
พ่อบ้านยกให้
ยก
เพราะว่า เอาเพราะว่า
แล้วยกเสร็จต้องไปรดน้ำต้นไม้ต่ออีก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปต้องไปฉีด
แต่มันบางมากเลยว่ะ
ไอ้
โคตรชอบเลยว่ะ บางมากเลยอ่ะ อ้าวแกะพลาสติก
ค่อยๆแกะน้องโจค่อยๆแกะ ดูข้างหลังก่อน
ชิว
อย่าอย่าดึงมากดู
ตัวนี้แกะไม่ได้
ดูข้างหลัง
จะจะแกะอย่างนี้ไหมล่ะแกะแบบแกะแกะแบบเจ็บป่ะ
พ่อบ้านพ่อบ้านแกะดีกว่า พ่อบ้านแกะ
อ่า
อย่าเอาคัตเตอร์มากรีดแล้วกัน ค่อยๆเนี่ยค่อยๆนะโจอย่างนี้ค่อยๆอย่าให้มันโดนสัมผัสหน้าจอมันหรอก
อย่าอย่าโดนจอมันหรอก
อย่าจอเนี่ยเขาห้ามโดนเลย
จอจอเช็ดยากมาก
เพราะอะไรเปล่าเนี่ยที่โจชอบจับหน้าจอไม่ได้หรอกมันเช็ดยากออกยาก
เช็ดยากมากจอเรติน่า
เนี่ยดูมือข้างบน
ดึงดึงเลาะให้มันอันนี้
เลาะเลาะค่อยๆลูกโจเนี่ยเนี่ย
ค่อยๆ พยายามอย่าไปโดนจอมัน ไม่เก็บไว้ติดเวลาขายต่อเหรอ จะอยู่ได้นานหรือเปล่าไม่รู้เศรษฐกิจเงี้ยเผื่อพ่อขายต่อ
ใครจะเอาตังค์มาดู
เอาพ่อบ้านนี่
อ่ะรีวิวสายหน่อย ปั๊บ
มีเส้นเดียวนะทั้งทั้งเครื่อง
ใช่ใช่
ทั้งเครื่องมีเส้นเดียวครับอุปกรณ์
เครื่องเส้นเดียว
เนี่ยทั้งเครื่องแล้วก็ตัวเมาส์
สายอ่ะมาพ่อบ้านอ่ะพ่อบ้านเสียบให้หน่อย
เสียบ
เสียบได้ไหม
ให้พ่อบ้านเสียบเลยลูก
บีบเข้ามาเนี่ยบีบเข้ามาเวลาเนี่ยเราจะเก็บได้นะ บีบเข้ามาบีบให้มันเล็กลง เราเก็บได้
ทุกอย่างเก็บไว้ก่อนลูก
โอ้ว้าวว้าว เอาไม่เลย
เล่นเกมได้ไหม
ไม่ได้ อย่างนี้นะเอามาเล่นเกม ว่าอย่าว่า นี่นี่เล่นดูนะ เอาไว้ตัดงานดูดิ ดูเมาส์ขยับดิ เปิดไม่ได้เลย
อ่าเสียบปลั๊กปลั๊กอยู่ไหน
พัก พักอยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่ตรงไหน
พักอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างผม
อาจจะได้เข้าที่ฮะ
ตรงนั้นเลยครับนั่นแหละ
ปลั๊กอยู่ใต้โต๊ะเหรอ
ครับ
นี่ เฮ้ยใส่ชาร์จหนูขอ เอาไปชาร์จไอโฟน
เขาเขาเขาไว้ชาร์จอะไรใส่ชาร์จ ใส่ชาร์จนี่เขาไว้ชาร์จอะไรเมาส์หรืออะไร
เป็นพอร์ต Lightning อะครับพี่ใช่ชาร์จเมาส์ ไหนวะ
เสียวเสียว
ปลั๊กเต็มหมดแล้ว
เต็มถ้าเต็มก็
ลองมาดูก่อนนะคืออะไร
ถอด ถอดตัวไหนถอดตัวเล็กอ่ะมันมีตัวเล็กตัวนึง
อันนี้ไง มันคืออะไร
เนี่ยเหลือตัวนึง
นะอ๋อ
อ่าเหลือตัวนึง
อ๋ออันนี้คืออะไรครับ
ลองไว้เช็ดไว้เช็ด
สติกเกอร์ไอโฟน เอาแปะโทรศัพท์เลย
นี่สายที่ให้มาเนี่ยไว้ไอ้เมาส์ตัวนี้มัน มันต้องชาร์จไฟไหม
ชาร์จนานมากพี่
พ่อดูดิ
อืม
ปีนชาร์จครั้งสองครั้ง
อันนี้แค่ มีปุ่มเดียว
อืมตรงชาร์จชาร์จยังไง อันน้องโจ
นี้
เสียบเสียบตรงไหน
นี้
น้องโจ
มันจะมีสายไว้ให้ ซึ่งเป็นสายอันเดียวกับ iPhone ทั่วไปแหละ
อ่า
เลยเสียบตรงนี้ชาร์จ
อ่าฮะ เอาน้องโจไปชาร์จก่อน
อืมไม่ต้องชาร์จหรอกพี่ มีชาร์จอยู่แป๊บเดียว
อ๋อมันมีมันมีอยู่แล้ว
อ่ะแกะคีย์บอร์ดโชว์ เมาส์โชว์ยัง
ตัวแล้ว คีย์บอร์ดนี่เล่นเกมไม่ได้เลยครับเอาไว้แต่ตัดต่อนะครับ เสียงตกครับ
นี่ปุ่มอยู่ตรงนี้นะ ผมเปิด
อ่ะ
ใช่ไหมเนี่ยบุ๋มๆเนี่ย อ่า เปิดเครื่อง
เปิดเปิดเปิดตรงไหนปุ่มเปิด กดเปิดข้างหลัง
นี่ นี่คือ iPhone ของ
โปรแกรมนี้เขามีมาให้ไหมนอกจากถ้าเราไม่ซื้อมา
ไม่มีครับ
นิ่งๆลูก
อืม อืม
ใช้ เนี่ยถ้ามันมันเป็นอย่างนี้ก่อนเปิดเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าทำอะไรนะ เนี่ย
กำลังบูตอยู่ครับ บูตตัวนี้
Restart
บูตอันเครื่องเก่าบูตนานมาก
นี่แป๊บเดียวนี่มันน่าจะเป็นครั้งแรกครับ จริงๆแล้วมันจะเร็วครับ
ไอเครื่องเก่าบูตแบบ เวลา running อะแบบ
ชั่วโมงหนึ่งอะ
ถ้าต่อนะ นู่นละครึ่งวัน
อันนี้ใช้คอมเพรสเซอร์ render แป๊บเดียวครับ ถือว่าเร็ว
อุ้ย ลองแกะเหมือน
วันนี้เรา
iPhone สิบเอ็ดไหมแค่เวลาเปิดกล่องมาแล้วด้านล่างอ่ะมันจะมีแบบไอ้พวก
ตัวนี้
AirPods อยู่เลย
ตัวนี้ไว้ชาร์จไฟ